สามสองหนึ่ง
โอ้ยโคตรมืด มีไฟปะ
เปิดไฟก่อน
โอ้
รีบเปิด เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดท่านเอสมาพอดีครับไฟเมื่อกี้กูปิดไฟแล้วจริงๆนะ เออแล้วอยู่ๆแม่งติดเองไอ้ยี่เร็ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Bankpii ครับผม วันนี้ฮะ เป็นการบุกล่าท้าผีคนเดียวก่อนใช้คำว่าคนเดียว เสียงอะไรวะ ได้ยินว่าเพื่อนๆเชี่ยโคตรหลอนคือตอนนี้ผมอยู่กับตากล้องน้องหินนะก็คือเรา
ได้ยิน
เฮ้ย คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองซึ่งเราก็รอ Spd อ่ะในคลิปเราไปดูคลิปเต็มช่อง Spd แล้วคือเราจะมานอนบ้านนี้กันแต่ระหว่างรอเราก็เลยขอถือเวลาถ่ายคลิปซึ่งบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยแม่งน่ากลัวมากหลายคนเคยได้ยินมาเรื่อง บ้านกรอบรูปบอกเลยว่าโคตรหลอนเดี๋ยวเราจะไปเล่ากันข้างในแบบหลอนๆกันซึ่งทางเดินนะฮะคือแบบถนนเขาดีจริงเว้ยแต่มาดูดิเดินตามมาคือเนี่ยฮะทางเข้าบ้านนะเพื่อนๆเห็นปะมันเป็นบ้านไม้เห็นปะวะ กูไม่รู้เห็นปะ
เห็นเห็น
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขออนุญาตครับต้องต้องต้องมีของในตัวก่อนเออ ทางเข้าบ้าน เชี่ยมันมีบันไดนี่ด้วย แต่กูไม่กล้าขึ้นว่ะกลัวไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวพังไม่ได้กลัวอะไรกลัวผีเหี้ยไม่ได้กลัวอะไรกลัวผีเหี้ย กลัวทั้งพังกลัวทั้งผีซึ่งนี่ฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้ามาในบ้านหลังนี้กัน บ้านพักที่มันมีรีวิวใน Agoda เว้ย ว่าแบบแม่งมีที่พักอยู่แล้วราคาถูกมากแต่ในภาพในบ้านอ่ะก็คือแม่งดูไม่มีอะไรเลยแบบก็บ้านปกติฮะแต่พอเราเข้ามาจริงๆคือหลอนจัดแล้วมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเยอะมากเดี๋ยวพามาดูคือบอกเลยว่าหลอนจริงหลังเนี้ยไอ้หินมึงกลัวปะเนี่ย
ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหมดีมากมึงจะได้ฮิวพลัง นี่ครับเพื่อนๆมีบ้านที่ไหนกันตาแมวตรงนี้
โอ้ ยิ่งกว่าน่ากลัวอีก
โคตรหลอนนะนะซึ่งถามว่ากลัวผมเริ่มกลัวแล้วเฮียมันมันมีนกตายด้วยแถวนี้แต่ไม่รู้หายไปไหนแล้ว ประตูบ้านเปิดเมื่อกี้เราลืมปิดอ่ะเราลืมปิดใช่ไหม
ใช่
เราลืมปิดป่ะ คือบ้านเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมล่ะ โอ้เฮียขนลุกเลยดูดิ เฮียเหมือนคนตุ๊กแก คือในบ้านแม่งกล้อง
เฮ้ยอะไรพี่
เชี่ยตกใจกลัวกลัวดิดูรูปดิ
โอ้โห
มึงเห็นปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ฮะเพื่อนๆมาดูใกล้ๆดูรูปเขาวาด เหมือนรูปภาพมีชีวิตแต่อันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นภาพใครไม่รู้คุ้นเหมือนเคยเห็นแล้วดูภาพดิเขาวาดแต่ภาพแบบนั้น
โอ้ภาพเก่าแก่ทั้งนั้น
เออผมขออนุญาตนะครับ
พี่ลองกลับหัวดิ
ขนกูลุกไปอีก ดูดิ
เชี่ย
มีแต่ภาพคน ดูภาพมุมนี้ เหมือนมีอะไรจ้องเราอยู่ตลอดเวลา คือผมกลัวภาพคนนี้มาก
โอ้
และภาพไฮไลท์อะที่ผมอยากจะบอกเว้ย มันมีภาพหนึ่งโห ขนลุกจัดเลย เห็นปะ
โอ้เป็นเส้นเลย
โอ้แบบแม่งเป็นตุดเลยอะ กูว่าจัดนี่ดู ทุกคนเห็นฝั่งนู้นปะ อยากให้เห็นพร้อมกันภาพนี้ มันคือเหมือนหน้าคนปะถ้ามองไป
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น หน้าคนแก่ปะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่รู้แหละ ขอเปิดไฟก่อนไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออกแล้วกูกลัวจริงแล้วตอนนี้
ไป ไป
แล้วดูไฟผมเปิดไฟนะหนึ่งสองสาม
โอ้ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะรู้สึกหายอึดอัด รู้สึกหายอึดอัดเห็นไฟได้แล้ว นี่คือต้องบอกนะเพื่อนๆว่าบ้านหลังเนี้ย Spd หามาเว้ยคือมันมีแต่ภาพวาดที่แบบเป็นภาพคนซึ่งผมตั้งสันนิษฐานขออนุญาตนะครับผมไม่แน่ใจนะ บ้านนี้ผมรู้สึกเหมือนประมาณว่าเจ้าของเขาไม่อยู่แล้วอะแล้วเหมือนคนอื่นอะมาซุย ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าราคาถูกมากแล้วบวกกับศิลปะแต่ละอย่างมันถูกสร้างมานานแล้วดูจากภาพพิมพ์อะไรต่างๆก็คือแม่งหลอนจัดแล้วก็ ดูดิแต่ละอย่างมันเป็นงานที่เหมือนเอามือทำซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเคยฟังเรื่องเคยฟังเรื่องบ้านกรอบรูปเป็นบ้านที่เกี่ยวกับศิลปินอะไรพวกนี้แล้วมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไรก็ ตอนแรกว่าจะเล่าเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองไปหาฟังดูก็คือแม่งน่ากลัวจริง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าที่นี่หรือเปล่าเพราะว่าฟังแม่งใกล้เคียงมากมันเป็นบ้านไม้อะพอข้างหน้าก็เป็นบ้านไม้เว้ย
เฮ้ย ใช่
แต่ตรงเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้แล้วมันมี
เหมือนโกดัง
รูปภาพ เออเป็นเหมือนโกดังที่วาดงานศิลปะซึ่งรูปภาพเต็มไปหมดแล้วก็ก่อนหน้ามาผมก็รู้สึกดีหน่อยก่อนหน้ามาได้ช่วยชีวิตคนไปดูภาพครับ
แบงค์ระวังแบงค์แบงค์เฮ้ยพี่เฮ้ย ระวังไอ้แบงค์ระวังระวังเฮ้ยโบกโบกไม่เอาไม่เอา หยุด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  หยุดหยุดเลยหยุดเลย
อย่าอย่าเพิ่งไปจับเขาโทรโทรเรียกปอเต็กตึง กันเขาไว้ ดูดูข้างหลังไว้
หยุดครับหยุดครับโอ้ยใจกูหายเลย
ได้สติอยู่นะ ได้สติอยู่นะ มีใครไปเลื่อนรถป่ะเดี๋ยวมันอุบัติเหตุซ้ำอ่ะ
ถ้าแบงค์ไม่เห็นนะคือรถมีสิทธิ์ขับได้นะแบงค์เป็นคนเห็นคนแรก คือตอนตอนที่เราขับเมื่อกี้คือจะไม่เห็นแล้วเนาะแล้วมึงเห็นพอดีปุ๊บรีบจอดรถเลยครับ
เฉยๆก่อนนะ พอไหมฮะ
ปลอดภัยได้ไหมพี่
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย
อันนี้นิดเดียว ก่อนจะช่วยเขานะเราต้องดูเราด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นอุบัติเหตุสอง
ทุกคนเห็นป่ะก็คือผมได้ไปมีโอกาสได้ไปช่วยชีวิตพี่คนหนึ่งผมเลยรู้สึกว่าวันเนี้ยผมน่าจะแบบทำดีได้ดีแล้ววะเออก็เลยแบบ
มีแต่สิ่งดี
เออมีแต่สิ่งดีๆก็เลยขอโอกาสพามาเป็นวิทยาทานพามาดูแบบว่าแบบแม่งมันมีบ้านกรอบรูปอยู่บนโลกนี้จริงๆเออก็คือก็ไปช่วยพี่เขาแต่ไปดูในคลิปก็คือไอ้ที่ยิ้มหัวเราะอะไรมันไม่ได้แบบมีความสุขอะไรนะแต่รู้สึกดีใจที่แบบเออได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้คือเอาจริงๆคลิปนั้นถ้าหลายคนเห็นผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปไวรัลอะไรใน TikTok หรือเปล่านะ เปิดไฟแล้วรู้สึกดีขึ้นนะ
ๆโอ้ดีขึ้นเยอะเลย
แบบดีจัดเลยเมื่อกี้แม่งแบบ
แต่ไฟสีไฟมันก็แบบ
เออไฟมันก็ทั้งบ้านนะเนี่ยดูดิเนี่ยทุกคนบ้าน
ชวน
งานศิลปะเขาเหมือนเขาไม่ได้ใช้พู่กันอะเหมือนเขาใช้มือละเลงเห็นปะ
อืม
มันเป็นเหมือนมือมันยังมีรอยนิ้วอยู่เลยเป็นรอยนิ้วเห็นนะหนึ่งสอง สามสี่นิ้วอะไรปาด แล้วกำแพงแล้วก็ทำสดทำใหม่หมดตรงนี้ซึ่งตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันประตูอะไรไม่รู้ว่ามัน
เขาล็อกไว้
ผมผมก็ไม่เปิดไม่กล้าเปิดและที่สำคัญเมื่อกี้มุมตาแมวมันอยู่ตรงไหนวะเหมือนมันอยู่หลังรูปปะ
ใช่หลังลูก
แต่ตอนเนี้ยผมกำลังงงว่า ตาแมวอยู่ตรงไหนเพราะตรงนี้ก็ไม่มีตาแมว
ที่นี่
ใช่เหรอ
นี่ไง นี่
เออนี่ไงรูตาแมวมันไม่ได้ใช้งานนานมากเพื่อนดูดิมันมีหยักใยด้วย เห็นปะ มันใช้ไม่ได้แม่งเป็นบ้านที่โคตรแปลกคือผมอยากจะถามถามเพื่อนๆนะเอาจริงๆเลยทุกคนว่าภาพพวกเนี้ย มันนานขนาดไหนที่ฝุ่นจะแม่งจะเกาะขนาดนั้นจริงไหมผมขออนุญาตพาแค่ห้องเดียวเพราะอีกห้องหนึ่งผมรู้สึกไม่ดีเข้าไม่ไหว มีพระมี นี่มันแปลกๆเนี่ยจริงป่ะ
อืม
นี่มันแปลกๆนะสามสองหนึ่ง
โอ้ยโคตรมืดมีไฟปะ
ไฟบอล
โอ้
เฮ้ย ดูแล้วเพื่อนๆเฮ้ยมันมีกรอบรูปเลย
โอ้ ใช่เหรอ
เออดูดิ
เฮ้ยมันยังไม่แกะ
ทุกอย่างมันโอเพนหมดบ้านนะ คือเปิดได้เปิดหมดแต่ตอนนี้
โอ
โอ้โหแล้วดูดิห้องน้ำมันทะลุออกไปข้างนอกไม่มันออกไปข้างนอกเลยตรงที่เรายืนกัน
้ อ๋อ
คือถ้าสมมุติเข้าเข้าอยู่มันมีคนจะงงจังเลยว่า
น่ากลัว
คนลุกแล้วโอ้ยเหี้ยโคตรตื่นเต้นมาสองคน
ตู้เสื้อผ้า
รูปเต็มเลย
ใช่เหรอ
ดูดิ คือรูปอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะคือตอนนี้ผมกล้าพูดเลยผมไม่เห็นอะไรข้างในปิดไฟแล้วรู้สึกเหมือนเป็นเป้านิ่ง
ใช่
เปิดได้ไหม
พี่อู๋เข้าไปนั่ง โอ้
อ๋อนี่เป็นห้อง
ห้องน้ำใช่
ห้องน้ำรวมกับห้องรวม เนี่ยมันก็เก่าเลยดูดิ
นกทำรังหมดแล้ว
เออ คือบอกตรงๆผมไม่กล้าเดินนะเลย
เชี่ย
เหมือนมันงองอแล้วนะ
อืม
เห็นไหม
เหมือนนานไปละ
เออถ้าช็อตนี้อยู่ๆมันเปิดเองผมกระโดด
ขากัน
ไม่หักหรอกกูวิ่งได้
เจอกว่าแล้วต้องวิ่งนะ
จังหวะนั้นต้องวิ่งครับ รวมๆคร่าวๆก็ประมาณนี้เฮ้ยมีอีกโซนสุดท้ายห้องครัวเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวกันคือมันก็ดูไม่ได้แบบเป็นบ้านร้างแต่แม่งหลอนชิบหาย
อ๋อไปไป โคตรหลอน
แล้วคือมันสภาพแม่งก็เหมือนมีคนอยู่เว้ย
เหมือนมีการใช้งาน
ใช่แต่ก็ไม่มีคนอยู่ก็แปลกเหมือนกัน มีตู้เสื้อผ้ามียามีอะไร
มีเต็นท์ด้วย
อืม ผมก็ไม่แน่ใจว่าเคยมีใครมานี่ก็ห้องน้ำผมไม่อยากเปิดแล้วเอาจริงๆไม่ไม่ไม่อยากเปิดอะไรแล้วตอนนี้รู้สึก
อย่าเลย
หมดแล้ว ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนเคยมานอนบ้านหลังนี้ก็บอกหน่อยนะ ขอครับผมก็จบไปแล้วฮะสำหรับบ้านกรอบรูปคือหลายคน มาดูอ่ะดูผมพูดอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้สึกแต่ผมบอกเลยว่าผมอยู่ตรงเนี้ยแม่งรู้สึกจริงๆแต่ถ้าผมปิดปิดไฟอ่ะ เพื่อนๆรู้สึกตามแต่ผมต้องเปิดเพราะผมรู้สึกอันตราย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วก็เดินออกจากที่ที่ก่อนที่จะก่อนที่เราจะกลับกันซึ่งเหตุการณ์ในบ้านหลังนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็แค่ตอนที่เรามาถ่ายทำกันใช่ไหม
เฮ้ย
ได้ยินได้ยินไหม
เสียงอะไร หิน
ไม่รู้เสียง เดินออกมาที่โล่งกัน ครับก็คือเหตุการณ์ที่เรามาถ่ายมามันก็มันก็ไม่มีอะไรมากก็คือด้วยความที่มันเป็นบ้านของเหี้ยขนลุกเป็นหนังไก่เลยสัตว์ดูดิแต่แค่แบบมันเกิดจากจินตนาการของพวกเราก็คือแบบ รูปภาพพวกนี้มันเหมือนมันมีชีวิต สังเกตป่ะเหมือนเขามองเรา มองเราตลอดเวลาแบบประมาณว่าเฮ้ยมึงมาทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยแต่ทางนี้ทางนั้นก็มาดีครับไม่ได้มาอะไรก็แบบมาเขาเรียกว่าสร้างความบันเทิงให้เพื่อนๆได้รู้ถึงความรู้สึกบรรยากาศอารมณ์ศิลปินซึ่ง ก็กราบขอขมาผิดพลาดประการใดวันนี้ก็กราบขออภัย ก็สุดยอดมากๆครับบุกเดี่ยวบ้านกรอบรูปไปไป
หมดแล้ว
วิ่งตามหลังกูมามึงห้ามนำ
โอ้ทิ้งตากล้องเลย
กูถือไฟฮะเดี๋ยวกูถือไฟฮะ โทษครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดท่านเอสมาพอดีครับไฟเมื่อกี้กูปิดไฟแล้วจริงๆนะ
ใช่กูเห็นมันปิดแล้ว
เออแล้วอยู่ๆแม่งติดเองไอ้นี่เร็วมึงเป็นพยานกูนะอ่ะเอาสาบานไม่ได้สร้างสถานการณ์
ปิดแล้ว
เมื่อกี้ปิดไฟแล้วจริงๆผมกดปิดหมดแล้ว
ใช่ใช่
แต่อยู่ๆแม่งก็ติด
มันเป็นไปได้เหรอที่ไฟ
ก็ไม่รู้ไงกูพูดจริงนะ
เออใช่กูเห็นมึงปิดแล้ว
กูไม่รู้กูปิดแล้วจริงๆเอาไปดูในกล้องกูปิดปะ
ปิดแล้ว
กูปิดแล้วใช่ปะก็ปิดหมดแล้วอะเมื่อกี้ โอ้โหมันเวอร์เกิน เมื่อกี้ก่อนออกมีฟุตเรายืนตรงนี้หยิบไฟมัน
ปิดแล้ว
แล้วสวิตช์ไฟอยู่ไหน
ปิดแล้ว สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้เมื่อกี้สวิตช์ไฟผมปิดหมดแล้วเว้ย
นี่ตรงนี้
พูดจริง ไม่ไม่เด้งกลับแม่งเปิดแค่สวิตช์เดียว คือแม่งแปลกจัดเหี้ยขนลุกจะตายแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยครับไอ้ไฟจะปิดประตูไอ้ไฟอย่าไอ้เหี้ย
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง
โอเคโอเคโอเคสุดท้ายนะฮะไม่ใช่กิม
เดี๋ยวเราไป
แป๊บแป๊บแป๊บ
มิกไม่ใช่กิม
เราจะไปบิณฑบาตนะ
เออเดี๋ยวเราต้องรีบไปบิณฑบาตต่อว่าถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาคือบอกเลยว่า
เออ ใช่หลอนจริง
เฮ้ยไปอย่าวิ่งมาคนเดียวโอเคฮะเจอกันนะ อี พี หน้า